บ่ให้จ้ะ
แม่เบิ่งอันแม่เฮ็ดผมกับหนูเฮ็ดผม
สวัสดีค่ะ แวบ
สวัสดีค่ะ
สาวติ๋มยิ้มบหวาน กับ
เกินบ่ค่ะเกินบ่
สาวติ๋มพบรักที่หัวแมวพง
ได้เห็นหน้า
เดี๋ยวฟังให้ฟัง
พ่อได้ฟังหนูบ่มื้อนี้
อีพ่อว่ามือนี้ลูกสาวห้าวเห่าค่ะนะ อีพ่อหลอด
ว่า
เอออีพ่อหลอดมือนี้ห้าวเห่า
ดีดแล้วเพิ่น
เออ
ดีดแตะตีได้แล้ว
ตาตีดึง
พูดอะ
ไปบัดนี้แล้วเบิดแล้วได้อบาดเหลือแตะเกิด
ดีดแตะตีหนึ่งพุ่นไหม
เอาคนตาบ่ใส่บ่ล่ะเอาเก็บไว้นี่ไหม
อันนี้ไม่ยังนี่
เอาพ่อ
นั่นแม่แนวกินได้น้อยมันขนมาเมื่อคืนค่ะ
หนูพ่อคอมเมนต์หนูบ้าง โอ้ยเดช
โอ้ย ลำมวนแล้วบ่มีหม้อง
รองเท้าล่ะ
รองเท้าหนูเสียไปใส่ล้าง
ฮะ
มวนแล้วบ่มีหม้องคอมเมนต์
นอกแม่
คอมเมนต์แต่ว่าลำมวนแล้ว
หนูอุตส่าห์เป็นพ่อพญาให้พ่อดีมื้อนี้
อันนี้จะเอากลับหรือเปล่า
ว่าไปย่างบ่มีเสียง
พ่อพญาวรัญ
คอมเมนต์แต่
เอา
ญาพร
คอมเมนต์แต่ว่าม่วนแล้ว
ไหมพี่หอมกินไหม
เอาไว้พี่หอมก็ได้
เนี่ยก็พ่อเนี่ยก็
คอมเมนต์แต่ว่าม่วนแล้วม่วนแล้วสุดยอดแล้วม่วนม่วน
เออ แล้วแบบพ่อก็เกิดหนูว่าบาร์บี้วรัญญาพร
นี่
ม่วน
อีลาอีลาเกิบ
บาร์บี้เสียงผักกระแยงฮักแพงวรัญญาพร
บัวเอาค่ะบัวเอา
ไม่เอาเกิบไปใส่กระลังเดียวนี่เลย
เอาเกลือไปใส่มัน
เกือบขาดไหมแม่เต้นจนเกือบขาดไหมมาขึ้นไหม
บ่มาแรงเสียเอากลางมากินให้ลูกอยู่
อันนี้หนูใส่แต่มือแรกจนพอมือนี่
เดี๋ยวเราไปตลาดอ่าตลาดห้วยขวาง
ใช่ไหม ห้วยขวาง ห้วยขวาง
ขวาง
เราต้องไปเดิน
ห้วยขวาง
เดี๋ยวเข้าไปเดินดู
เดี๋ยวมามีจะซื้อให้เอง
อ่า
รองเท้า
หนูอยากได้แบบมามี่อ่ะ
เอาสีขาวๆน่ะบ่
แมนค่ะ
ได้อยู่นะ
เออถ้าสีขาวๆก็ขึ้นได้ใส่ได้อยู่เด้
เกือบแดนเซอร์
มันใจดีเด้อ อ๋อแบบนั้น แบบนี้ก็ได้
หนูใส่แดนเซอร์
หมอลำสาวสลัดแสงฮักแพงวรัญญาพร
ขอบคุณค่ะ
อย่างลูกขอบคุณเอาขยะมาทิมเอาขยะมาทิมขอบคุณค่ะแม่
พี่หอม เอาไปให้พี่
ขอบคุณด้วย
เพื่อนเราขยับมาถิ่มหนูได้ว่า
ขอบคุณค่ะนะ
สวัสดีครับ Good morning
หนูลงละ
Good morning.
How are you?
บาย คุณไหนแล้วเอา
Bye.
ความสามารถให้มันลงให้ได้
Good night
เออ นั่นล่ะ
งานได้ปะ อีคือหล่น
ลง
ปุ๋ยว่าต้องได้เสื้อลังไงก็นี่แล้วแหละ
อีกทางหนึ่งก่อน
อันนี้มันลังหน่อยโพด จะว่าลังเกือบอย่างเดียวแล้วเนี่ย
โมแมนอะไรบ่ใส่ก็ต้องเอาออก
มึงมึงมึง
ทำไมไม่มองหน้าฉันเลย
คันคอยเลี้ยงอาจจะลงได้ก็ได้
พี่หอมคุณแรงจัง
<laughs> แต่ว่าต้องเลี้ยงตั้งแต่แรก
พี่หอมหนูดูดิ
แม่นแล้ว
วิ่งหนีหนูตั้งสองสามรอบอ่ะ
<laughs>
พี่หอมแลนหนีหนูสามสี่รอบ
ไม่ได้ได้มาอีกคู่พิเศษนะนี่
แบบพี่ ได้
ที่พี่ออมแอมเอามาให้
ขอบคุณ
บ่
หนึ่งคู่ใช่
รองเท้าพี่ออมแอมนะคะรองเท้าบูทเพชรเพื่อนเอาให้หนู
บ่
พี่ออมแอมเอามาให้
ขอบคุณนะคะพี่ออมแอม เป็นคนที่แบบหนูนับถืออีกคนนึง
อ่ากระเป๋าอยู่ใส่นาง
ว่าหนูมักเวลาเอื่อย
เชื่อกระเป๋าลูก
เออ นั่นเป็นอีกใหญ่บอลอยหนึ่ง
เอื่อยใด
ใหญ่ใดอันค่าตา
ใช้ของให้เพื่อนแล้ว
ค่าตา
อะไรกระเป๋านั่น
ค่าตาอะไรบิ๊กไอเหรอ
คอนแทคเลนส์กับว่าคอนแทคเลนส์
เออ
ผ่าตาเทียม
ค่าตาที่
นางกระเป๋านาง
กันว่าแนวบริหารปอดกันแนวเป่าปอด
กระเป๋านางกระเป๋า
หัวแม่เบิ้ง
ละ
โอ้ก็เดินเรื่องนั้นหนึ่งก็ต้องขาด
เฮ้ย
หัว
ไอ้แพกไม่เห็นไหมมันนอนในรถบ่
ห้ามล่าหมูแดง
ไม่เห็น
อย่า
หามลาด้วยค่ะ
ว่าแต่เสียงพี่น้อง นี่ตัวแทนแล้วครับ
นี่ตัวแทนแล้ว
กลับแล้วเหรอ
ลาขอ
ลาขอฟังเสียง
ส่งเสียงสำเนียงอ่อน
เจียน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 
ผมอาทิตย์มาวอนย่านซุ้มเจ้านั้นลืมลายเดละน้อง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ไม่ได้เคยเสียลำลาดโอ้ยเสียลำแท่นครับ ตรงนี้ตัวแทนแล้วครับพี่น้องครับ ขอพระยาเสียงหน่อยสองเดือน
เห็นไอ้แพกไป
สุดยอดเลย
ที่นี่แหละที่นี่แหละ
แล้วบอกว่า พบกับพ่อพยาวอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาตอนนี้พบกับพ่อพญาวรัญญาพร
พยายามอะไรครับ ลาขอส่งเสียงสำเนียงอ่อนผมอาทิตย์มาวอนย่านซุ้มเจ้านั้นลืมไลเด้ละน้อง
วรัญญาพรว่าอาทิตย์มา
และเห็นรอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมนี่แสนปลาบปลื้มยังจำได้ เหมือนบ่ลืม
ลง เอาไปเลยสิ
บอแมน
โอ้ยไปทางไหนโอ้ยไปทางไหน
เด ละเป
เด ละแฟน
โอ้ยไปทางไหน
โอ้ยบอกอีกเถื่อ เด้อน้องอาย
เด้อน้องอาย
บ่ฮักทิ้งไปทางใด ละขออยู่ในวงการน้อมกล่อมแฟนทุกวันมือ และคือสัมพันธ์ยังฟังแน่นหากวันนี้แฟนแฟนพวกพี่น้องบ่เปิดนาย และมีผิดแก่นแฟนหญิงชายขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังจำได้ แม่นบ่ลืมโอ้ยเด้นอ
เอาผู้ฟอนใส่กับฟอนใส่ เออเอาไป ไปไปเออเอาผู้ฟอนใส่กับฟอนใส่
อันนี้ก็ขี้เหล้า
ตอนนี้ก็สีเรา
ขี้เหล้าฟันฟันไปลำไส้
ไปยางน้ำหาก็เห็น
สุดยอดสุดยอดเยอะ
และในตอนนี้
ต้นต้น
ขอขมาวันทาน้อง
ก็
ขอบใจเสียงสิได้ ยา
อืมอืม
ว ฟังลำเพลินเด้อหมู่เจ้า
ลำเพลินเดิม
อย่ามีเศร้าดอกเป่าได้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อน้องอาย
สาว
ฝากไว้แน่
ฝากไว้
อย่าไล่ป่า
เต้ยจน
เตยจนว่าแฟนฟังสะเดือดกันดอกไว้รุ่น ลาบอกให้ลืมพระคุณเจ้า ซอยยังเอาแน่เด้อเออพอ
ลาไฟแสงสี
แสงสีอลัง
ลังกาลาไฟแสงสี
อลังอลังแสงสีอลังการ
ลาไฟแสงสีอลังกา ร
ตาการตาเด้
ตะการตาเด้ อกะดอ
อกะดอ เชิญมาจอ
เชิญมาจอ
หน้าเวที
คนของการถือของโดนบ้าง
ยารีโล
นักอีหลี
โอ้ยนาโอ
โอ้ยนอ
้ยนอ
ลงมาได้
ละนะ
อารมณ์เสียงเจ้าของด้วย
ยารีโล โอ้ยนะ
โอ้ยไม่สี่บ่มีดอก
นี่ยัง
เดี๋ยวนี้บ่มีเดี๋ยวนี้บ่มี
ยังวัดเสียงนั่น
เอา
ไปหน้าที่โฆษณา
เอาเรื่องครับ
โอ้ย
โอ้ยนะ ผู้ใดที่สุด
เสียงรถเขาสตาร์ทรถ มันว่างันนี่มันหัวเลย
มันหัวควรกับสตาร์ทรถ
เอา
เอา
ว่าลง
เอาอีก
มาลงจะเฝ้าเดี๋ยวนะ มาลงงานนี่
ลงบ่ได้ลงบ่ได้
ไป
โอ้ย
พ่อเหยียบเบรกแล้วเร็วให้ลง
ไปไปปิดคลิปให้พ่อ
ไป
เหยียบเบรกแล้ว
บอกพ่อว่ามือแรกหามหามล่า
อันนี้ของผู้ใหญ่เอาให้
ครับ
ไปยืมมา
เออครับโอเคโอเค
รถโอเคบาร์บี้มา ขอรันเห็นเราเด้อขัน
เอาโอเคโอเค
พ่อว่าเอาลูกศิ
มือแดงนะ
โอเค
ล่ำให้บางที
พอเบาเดี๋ยวหนูล้ำ
โอเคเลย
รายการลำเพลินเดี๋ยวหนูเต้น
นานละ
แนวแนวแนวบ่ได้
แนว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 เอาพ่ออาทิตย์เป็นยังไงเอา
เออ แอบเพิ่นแล้วเพิ่นแล้ว เออเออ
เด้อบ่เดี๋ยวพอ หนูความทำหน้าที่แทนพ่อ
เดี๋ยวมาหามพ่อล่ะ
แต่พ่อยืมเบิ้งก่อน ไอ้คนไปยืมเบิ้งนะ โอเค
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ไปไปรถลูก
เจอกันมาแล้ว
ต้องออกไปหน้ารถบรรทุกเลย
รถอยู่ไหนเนี่ย
หน้ารถบรรทุก โอเคพี่น้อง
จะย่านเห็นหา
เมื่อผมหนูว่ามันไม่กวด
หางหมา หางมาเอาไปหางหมา สะดุด ขาด
ทางว่ามาแล้ว
มาอีกยังไง
มันขาด
ความเอาความเอา
ทั้งยางทั้งยมไป
แล้วมันสะดุด
มาเบิ่งไม่ได้เป็นสิ่งไหนมามามา โอ้ย
ตัวหัวรถขาดอยู่ตัวหนึ่งพอดี
ว่าไปทางหลังหมดก็ได้ จังลง อ่ะพี่น้อง คลิปเดียวไว้ซับดีก่อนนะคะพี่น้องคนกำลังเป็นบ้า คนกำลังเป็น ไปพี่น้องคลิป
เกือบกูนั่นก็สิขาดอันนี้ขาดก้อนแล้ว
บ้า ชุบฉันนี่